อียูท่าติดดับโลอียูท่าโม
อื้อหือมันทุกที่ อ่าเรากินไม่ได้เลยเนาะ
สบายสบายตรงนี้ มาตรงนี้สิ
ตรงไหน
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งกำแพงแตกอ่ะอุ้ยเดี๋ยวมันก็มาหรอกเราไม่น่าพูดเลย
เราไม่รู้มันวิ่งตามตูดเรามาเยอะมาก
อีปอนชิลมากช่วงนี้แถวนี้
หลบหลบชิวนะ
ปอนปอนเล่นเลือดพี่เล่นรถมานา
ปอนปอนมาอยู่กับเราไหม ตรงไหมตรงไหม
ว่าไม่ได้กลางค่ายน้องเปิม
หมดว่ะ
จะหมดว่ะจะหมดแล้ว
กูจะหมดแล้วกูจะหมดแล้วเวลาเน็ตกู
อะไร
ต้นไม้สิ
เดี๋ยวมันก็มามันหัวเรา
เราอยู่เยอะเราอยู่เยอะอย่าไปกลัว
เมื่อกี้ก็อยู่เยอะนะตรงนั้นนะ
ปอนเล่นเลือดเล่นเลือดเลือดลูกเล่นเลือดลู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 
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ให้เล่นเลือดไปก่อนนะรถมานามันจะตกแล้ว
โอเคโอเคเล่นเลือดอยู่จ้ะ
ระวังหลังเซฟ
ฝั่งน้ำเริ่มเยอะนะเดี๋ยวน้องเขาจะไปลงฝั่งน้ำกัน
เห็นมันเข้ามาฝั่งเราจริงด้วย
แน่เสน่ห์แรงจริงๆเลยดูทุกอย่างเลยดูเฉพาะตีน
เอกกำลังจะตาย เอกตาย
ปอปอเห็นวงแดงๆไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เราได้ลาดเอก
ทินทินระวังมาดัดเข้าหลังนะ ใครอยู่
เฮ้ยตรงกลางกลางลานมันวืดอยู่กลางลานลังเลวืดด้วย
ดีไอ้ซุนหมอไอ้ซุนอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันถ้า
ซุนหงอคง
หลังคาทางออกยิง
เออ ถ้ามีอลิมาแสดงว่ามันเป็นสายเราต้องฆ่ามัน
เดี๋ยวนะ มาแล้ว
นั่นไง
โล
ฆ่ามันด้วย
เห็นไหมมันเห็นไหม มันเห็น
โอ้ยพี่เดี่ยวจับตกน้องเปิบจับตก
ไอ้เหี้ยมานาหมด ปิดรถมานา
รถมานา
เ
เจ็ดเป็ด
เนี้ยเก็บ
ปอปอเราหนีเถอะ ตายแน่เลย
เรามันเต้นมันเต้นมันเต้นวิ่งนะเตรียมวิ่งนะ
เราวิ่งแล้ว เรามาบนหลังคานี่เพื่อนเยอะดี
อ๋อให้รถมานาเสร็จ
เราเลือดนะ
โอ้ยตกตก
อ่ะเดี๋ยวพี่ภายใน
เลื่อนเลยเลื่อนเลย
รถมานาจบพอดีเลยแม่งโอ้โหลุ้นเยี่ยวเก่งเลย
สาธุบุญทุกท่าน
นี่ปอปอจะไปไฟท์ของมันจริงเหรอ
มีคน
พี่ลินไปคิดดูดินั่งตรงนี้เล่นรถมานาจบกูโคตรปลาบปลื้ม
ผีไปแอบไง
อีปองขึ้นมาอีปองขึ้นมาอยู่ด้วยกัน
มันบวกเขาอยู่เนี่ย
โอ้ยบนหลังคาเยอะนี่หว่ากูก็สแลนแป่นขึ้นมา
มามาแล้วมามาแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งแขนเลยสัตว์ไม่ไหวจะเคลียร์
พินอะไรครับพินเลือด
ไอปอนถ้าไม่มีอะไรก็พินคีไปเดี๋ยวพี่ให้พี่ปอเขาพินไม้รถมานาไป
อ่าเราพินเลือดแล้วอ๋อมีคนพินเลือดแล้วนี่หว่า
เราภายในก็ได้เรานี่แหละพี่น่ะ
พี่พี่ภายในอยู่
งั้นมิลินพินเลือดเลยเดี๋ยวเราโดน
มานาอยู่นะรถมานา
อ่าเดี๋ยวเราเรา
อ่ามิลินเลือดไอปอนคี ไป
โดนแล้วน่ะ
โดนโดนก็นั่งไปดิไอพี่โนไม่นั่งขึ้นไปแล้วต้องเติมค่ามัน ที่เจ้าคนนั้นโดนเบิก
มันเบิกไปไหนอะ
นั่งพินให้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนพี่พินเลือดให้
เปลี่ยนเป็นอาวุธเป็นอาวุธแล้ว
เหมือนเหมือนมันเบิกแล้วมันไหลเลยอะ
ย้ายไหมไม่ใช่ไหม
ไอปอนเล่นอะไร
อาครี
อ่ะเดินภายในภายใน
โอเค โดนอีกแล้ว
โดนก็ช่างมันนั่งต่อไม่ต้องสนใจ
เราเป็นทีมเว้ยเราต้องด้ามไว้ก่อน
เราไปแล้วนะขึ้นห้องละ
ไม่โดนธรรมดา
บายเจ๊
เจ๊มาต่อในห้องนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เหมือนให้กูไปโดดหน้าผา
อ่าไม่บอกไม่รู้นะ
<laughs> มาออนแทนดิ
ก็มีเดียวกู
ขาดีจริงๆเฮ้ยไอ้เหี้ยเกมกูปิดปิดไปเอง
ฝั่งเราแพ้แน่เลย
เฮ้ยมันดูเยอะว่ะมันดูเยอะว่ะ
โอ้ยไปทางไหนก็ไม่ได้
หลังคาน้ำหลังคาน้ำ
โดน ตายตายตาย
ปอนไปไหน
บอล หลบมาฝั่งไอ้นี่ไงไอ้ภูเขาเมื่อกี้แล้วก็โดนลุม
บอกว่าอยู่ที่เดิมไม่ต้องไปไหนเรายังยืนได้
ไม่
จะหนีทำไม
มันมันปักเก้าวังลงไง
อ๋อปักก็นั่งไปเลยช่างแม่งเนี่ยพี่โดนปักพี่ก็นั่งอยู่เนี่ยพี่ไม่ทำอะไรเลย ย้ายทำไมให้เหนื่อย
สาวบางโพมันอยู่ที่กำแพง กำแพงซูโจมึงมาทำอะไร
เทปปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไป
มึงมาทำไม เออ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อืม
บ๊ายบาย
โอ้
อย่าไปย้ายบ่อยตับใดยังอยู่ได้ไม่โดนบี้จนไม่มีที่อยู่ก็นั่งไปเฮ้ยโดนตีก็นั่งต่อ ไม่เหนื่อยดิ หนีไปไกลๆมันจะมีพวกคอยเก็บพินวงนอกเยอะเราอยู่แถวนี้แหละเพื่อนเราเยอะ
มี skill เลย
ต้องเข้าเกมออกใหม่ไปในกระบี่เดียวหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ
ต้องรีต้องรีสิบวิครับ
เด่นนภาแล้วยิงเลือดให้เด่นนภาเด่นนภาทึบไว้ยิงเลือดให้แล้ว ไหนกุ๊กไก่เอากุ๊กไก่มานาเต็ม
เข้าเกมมา
ไหนไอ้ขิงไอ้ขิงไอ้ขิงจะม่อง
ผมเห็นพี่ไก่แยกล่าง
เกมเด้ง
เห็นปะเห็นค่ายข้างบนปะ
ขิงยิงเลือดให้แล้วขิงแข็งไว้ ขิงอภิษหลบไปด้วยนะไงล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ายไม่ขึ้น
User in your channel timed out.
ยอดยอดยืนอยู่ตรงมุมปูนข้างบนก็ได้นะโอ้ยไอยอดจะกดอันติกดอันติมันรอดออกมายาก
ขึ้นปะ
เออขิงดีมากตบมันตายไอ้ใครไอ้ใคร ไป อ่าพี่กวีเอายามามานาไปไงโอ้โคตรว่างมียิงบงยิงบัฟทำไมจะสบายขนาดนี้
ข้างหลัง
ลังเลมาลังเล
ข้างหลัง
ลังเล
ข้างหลังพินข้างหลังระวัง
ข้างหลังอ่ะปล่อยแม่งพี่ปอ ผักเรามีหน้าที่พิน
มันเยอะไงตรงข้างล่าง
มันจะขึ้นมาข้างเราอ่ะมันจะเอาเรา
ขึ้นมาค่อยว่ากันน้องเปิมข้างหลังมันเริ่มเข้ามาแล้วนะ
เอาโอเว่นมาดักหลังอ่ะ
ว่าข้างหลังข้างหน้าก็แหลกแล้วครับ ไม่แปลงนะ
นั่งต่อนั่งต่อ
ลานลานหน้าลาน
แต่หลอกออก
อืม
เอ้ยถ้าอีสาวบางโพเห็นนะวงพินต้องแตกแน่นอนพี่บอกเลย
ทำไม
อีพุงผิวมาแล้วอีพุงผิวอีโคมาแล้วบาย
มาแล้วบาย
แก๊งพินหาที่กันใหม่นะครับเดี๋ยวพี่หาที่ให้
เราคงต้องตายสักรอบ
ตายแล้วนะ
ตายอีปอนไปศพไปเลย
มีการพูดแล้วก็ตายสักรอบ
ไม่เป็นไรเรา
พวกเราหายเหรอ
งั้นเคลียร์เมื่อไหร่เดี๋ยวกลับไปเจอกันนะเดี๋ยวพี่พินเลือกให้ละ
ตายแล้วเฮียตายหมด
เดี๋ยวเรามันเบิกเสร็จกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ฟันต้องพัดมันตีกับคูเรียสเหรอ
มันอาจจะแบบไม่มีไปคงไปค่ายไงตีกันมั่ว
ไม้มันตีคูเรียสเนี่ย
เออเออดีแล้วดีแล้วดีแล้วทำปล่อยไป
มันไล่ตบคูเรียสไม่เลิกเนี่ย โอ้ยอ่ะ
ซิไปชมมันทำดีมันทำดี
เนี่ยคูเรียสจนตายอ่ะไล่ตบ
อ่าพินพินคีขึ้นแล้วนะอีอีพินภายในอีกหนึ่งคนยังหาที่ไม่ได้ใช่ไหมเร็ว
รวมรวมขึ้นหลังคาน้ำรวมขึ้นหลังคาน้
หรือเราเป็นหลังคาดีกว่า
ที่เก็บยากก็ปลอดภัยนะไม่มีอะไรนะ
นี่เพื่อนเราเต็มเบย
เหมือนมันจะเริ่มมาใช่ไหม คิดใช่หรือไม่
User disconnected from your channel.
ตาน้ำกำแพงใจฝั่งน้ำที่เป็น
มันขึ้นมาละ
รีหวยเทพแปลงนะ
คีโดนะคะ
เมเรนขดลุนอยู่ขดโลอยู่เหรอ
เอาเมื่อกี้ตายไง
พี่จริงๆเนี่ยพี่เล่นเลือดจบหนึ่งรอบแล้วเว้ยไม่โดนขัดด้วยวะโอ้โคตรปลื้ม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ขอขยับทีแป๊บหนึ่ง
โอ้
อ่ะขึ้นเลือดละ
หมูกระทะหัวแดงแล้ว
โหแม่งด่าจอบด้วยว่ะพี่ไก่
ไม่จะตายเลย
ไปข้างๆพี่พี่ซีรี
ไงล่ะพิมพ์ได้แล้ว หลังคาฝั่งเขาไม่มีนะว่า
มันกิ๊กหัวพี่ไก่ไม่ได้วะ
โอ้ยเฮีย โดนดูแบบไม่ได้เดินอ่ะ
มิลินกับปอนตรงพี่ว่างนะสงบสุขมาก
ตรงไหน
พี่ผ่อนอย่าพูดสิเดี๋ยวมันตามมันจะไม่สงบเพราะอี
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกหาให้เจอ
ไปนี่แหละ
โหลโหลตรงปากกาสงบสุขมาก
คุยคุยคุย
อุ้ยลั่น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  พี เอส โทษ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 
ทำอะไรไม่ได้เลยแม่งมึนยาวเลย
คิดแล้ว
โอ้ฝั่งน้ำเยอะอะ
เอ้ยมาเฟียสยามมันมีประเด็นอะ
มาเฟียสยามก็แจมนะเราเห็นตี
โอโบโลมาเฟียสยาม
เหนื่อยอาควาดอยมาก
พี่ไก่เห็นเยอะยันทาป่ะแม่งเอาแต่จะมีไล่ยิง
ของเราอยู่ฝั่งไหนกันแน่
ฝั่งน้ำฝั่งน้ำฝั่งน้ำเล่นได้ฝั่งน้ำขึ้นมาได้ อยู่ก็เอ้บนหลังคาทางออก
ทางออกนะ
พี่ปอรถมานานรัวๆสู้
มาถึงจุดล้มเลย
เบิกดิเบิกดิเออ
ตบเพลงมันไม่ตบสักที
พี่ปอมาหาผักเปิดแผนที่แล้วหามา
ขอบางโอ้ตาย
โอ้เด้งอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
นัดเบิร์ดดีเบิร์ดนัดเบิร์ด
พิงมันอยู่ข้างหลังเซฟนะ
ตรงไม้อะเหรอ
อ่าไม่ไม่ข้างหลังเซฟแล้วก็บนเขาข้างหลังเซฟอ่ะ ไม่ใช่เขาที่เก็บหญ้านะเขาข้างหลังอ่ะ มันก็ตลกเนาะที่เรียกสัตว์เลี้ยงออกมาแล้วมันเดินตามเวลามันบินอ่ะมันก็จะเห็น
ว่าหลังคาเขามันเยอะหลังคาเขามันเยอะ
ยังเล่นเลือดอยู่นะยังไม่ต้องเล่นเลือดแทนนะ เล่นได้เรื่อยๆช่วงนี้ชิว
เล่นตรงไหนเนี่ย
กดเอ็มสิคะ
เดี๋ยว
หาให้เจอนะคะอย่าบอกนะคะว่าตรงไหนหาให้เจอ
เดี๋ยวไปหาแล้วแล้วมันหยิบ
เดี๋ยววิ่งตาย
หมด
เอ่อใต้หลังคาฝั่งเขาแม่งออกนะกับหน้าลานกับตรงกลางเลยออกเยอะเลย
ไฟยิ่งมันเทพแปลงปุ๊บเราไม่เห็น damage เราตายเลย
ลังลังเลลังเลเทพแปลงลังเลเทพแปลงลังเลเทพแปลง
ซูดี้ซัมเมอร์
ฟื้นสองคนเลยนะมันฟื้นสองคนเลย
เออไอระหว่างไอใครเล่นพินคีวะไอปอนใช่ไหม
อืม
ปอนยกมาเล่นเลือดดิพี่จะลองลบมานะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอปอนโดนเลือดไอมิลินพินแทงก่อนนะพี่จะลองลบมานะให้จบ
อยู่นะใกล้จบเพลงแล้วใกล้ที่แล้ว
อ่ะตอนนี้ให้ปอนเลือดมิลินภายในไปก่อนนะ
รวบเข้าตรงกลางรวบเข้าตรงกลางเบอร์ลินกำลังวืดกดรวบๆเลยกดรวบๆไปตรงกลางเลยกดรวบๆมั่วๆไปตรงกลางเลย
รวบแล้วรวบแล้วรวบแล้ว
ลืมขอไอดีหมวยไว้
ตายหมดก็หมดอ่ะ
รถมานาเสร็จ
จบเพลงสองแล้วรถมา
อ่าพี่ปอรัวรัว
ดูมากตอนนี้
User disconnected from your channel.
พี่นอโต้พี่ปอไปนั่งก็แก๊กก็แก๊กสไตล์ตัวเด็กได้อีกจอ
User joined your channel.
พยายามถ้าเจอคนจะตีพยายามเมนไอ้พวกเทปแปลงก่อนนะ ไอ้
มันออกฝั่งน้ำ
ใต้บ้านฝั่งน้ำ
User disconnected from your channel.
โอ้ค้าง
อะไรวะเนี่ยค้างเย็ดเปียก
เออรถมานาจบอีกแล้วครับมากูเล่นรัวๆมีแต่พินเลือดไม่เป็นไรมั้งเนาะ
จะพิมพ์กันภายในหรือเป็น
มีฟ้าพื้นอยู่หน้าเซฟ เฮ้ยตรงบันไดทางออกมาร้านอ่ะบันไดทางออกมาร้านอ่ะมีอยู่มีลาล่ามีเพชรเม่อยู่โอเคตายหมด ตรงกลางตรงนี้ตรงกลาง
ใครเล่นพิมพ์คีย์อ่ะพิมพ์เลือกก่อนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดกู
อ้าวเราเล่นผิด
อันนี้อันนี้มันไม่ใช่เลือดเหรอ
เราเล่นผิด
เอาเลือดกูเนี่ยจะหมดหลอดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลือดหรอวะเมื่อกี้เนี้ย
อีปอนเล่นผิดผิด
โอ้ยกูมันเลือดกูไม่เด้ง
หนึ่งครั้ง ก็ว่าทำไมไม่มีเลขบวกเลือดวะ
โดยการหลอกว่าคุณเล่นผิดเลือด
อ่าตอนนี้ตรงกลางตรงกลางกับกำแพง กำแพงเขากำแพงเขาฝั่งเขา ตรงกลางกับฝั่งเขาตอนนี้
เอ๊ะเหมือนมีความรู้สึกจะโดน มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังโดดขึ้นมา มันโดดขึ้นมันโดดขึ้นเขา
เฮ้ยอลิอลิมาอาไก่ป่ายี่สิบแปดเมตรอ๋อมันไม่มาว่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยดูโดนขาเจอแล้ว
โอ้ยโดนเบิกโดนเบิก
เฮ้ยกูโดนอ่ะ หาเจอแล้วผักข้างบน
บายบายลาก่อนพี่ลม
มีตัวไม่มีกิวด้วยนะ
มีตัวแจม
เราจะปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
แปลงออกแล้วเทปแปลงมันออกเทปแปลงออกหลีหวยออก
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอยู่บนหัว
เจออีปอนละกูไปไกลๆอีปอนก่อนเดี๋ยวพาตีนไปหามัน
อยู่ข้างบนอะไรดีแล้วมันจะได้โดดขึ้นมาข้างบน
ผักมันไม่ได้อยู่ทั้งอีปอนนะมันอยู่อีปอด้วยเนี่ย
ใครว่าขนมจีบซาลาเปา
ดีไหม
สโประวังนะมาเฟียสยามตัวแจม
หายกูมา ตีปุ๊บไปไปมามาอีปอนกูโดนพินมันลุม กูนึกว่ามันอยู่ตัวเดียว
แล้ว
ไปละพี่ป้ากูไปไปหาที่ใหม่ก็ได้ว่าอีกหนังหมี
ไปหาผักข้างบนแล้วเหรอคะ
อืมอีอี้เทียนหน้ากับอะไรก็ไม่เนี่ย
มาจบแล้ว
โอ้ฝั่งน้ำเยอะฝั่งน้ำเยอะ ทั้งทั้งตรงข้างหน้าฝั่งน้ำตรงกลางแล้วก็บนหลังคา
โอ๊ยโอ๊ยใครอยู่บนเขาระวังนะมันปีนขึ้นไปอีกแล้วนะ
หลังคาเหลือลาล่าสองตัวเอง
หลบหลังช้างแม่ง
อย่าพูด ว่าจะเลิกตีคนแล้วแหละ อยู่ไหนก็หาเจอ
ว่าจะเลย เฮ้ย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 เยอะ
เราแบบสะเทือนใจมาก
จะเป็นอย่างใต้อีก